เหรียญมีมนะครับจักรวาลของเหรียญมีมเนี่ย มันได้ไต่ราคาไประดับหนึ่งแหละ แต่ถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะขึ้นรถอ่ะ คุณขึ้นทันหรือเปล่า นะครับแล้วจะตกรถหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับวันนี้เรามาติดตามเรื่องของ คุณจะสามารถซื้อเหรียญมีมเนี่ย คุณตกรถแล้วหรือยังนะครับหรือคุณจะขึ้นรถเนี่ยคุณจะตัดสินใจยังไงละกันนะครับซึ่ง วันนี้เราจะมีอยู่ประมาณ เอาสักห้าเหรียญละกันนะเอาสักสี่เหรียญละกันนะครับนั่นก็คือชิบะ FLOKI BABYDOGE นะครับแล้วก็ ELON นะครับก็จะมีอยู่สี่ตัวนี้แหละ ถ้าถามว่าทั้งสี่ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญกลางน้ำหรือต้นน้ำกันแล้วโดยเฉพาะ FLOKI กับชิบะนะครับแล้วตัวที่แรงท้ายหน่อยก็คือ ELON กับตัวของ ตัวของอะไรอ่ะตัวของ BABYDOGE นะครับ ก็จะ แรงท้ายหน่อย นะครับ ฉะนั้นเราเห็นการ การวิ่งของ BABYDOGE แหละ นะครับคือ BABYDOGE วิ่งมาระดับหนึ่งแหละวันนี้ขึ้นมาถึง สามพันหกร้อย ที่ ศูนย์จุดแปด ตัวเงินสกุลดอลลาร์ นะครับชิบะขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย นะครับ ศูนย์สี่ ตัว FLOKI ขึ้นมาถึง สามพัน แซงชิบะ ไปอย่าง แซงทางโค้งเลย ELON นะครับยังไม่มีการขยับแต่ผมเชื่อว่า coming soon นะครับหมายถึงเร็วๆนี้จะมีการขยับใหญ่ของมันอ่ะรอบของมันรอบหนึ่ง นะครับซึ่ง มันก็ไม่ได้บอกคุณหรอกว่ามันจะพุ่งเมื่อไหร่นะครับแต่ส่วนตัวผมอ่ะ มันพุ่งแน่นะครับแล้วมันเป็นเหรียญกาว นะ คุณก็จัดสรรการลงทุนละกันอย่าไปลงทุนกับมันเยอะนะครับแต่ ให้ ให้ให้ค่ามันเท่ากับเหรียญมีม นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญอันนึงที่ ทางอีลอน มัสก์เนี่ย น่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วยเพราะว่าเคยออกมากล่าวนะครับทั้ง BABYDOGE ทั้ง FLOKI ทั้ง ELON นะครับแล้วก็ชิบะมีนะมีนะครับแต่อาจจะเป็นทางอ้อม ชิบะเนี่ยอาจจะเป็นทางอ้อมหน่อยนะครับคือว่า อ่าใช้มูลค่าพ่วงกับ Dogecoin นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็นการกล่าวแบบตาม Universe Universe นะครับ ตามจักรวาลของเขานะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนก็ถามนะครับว่าตอนนี้ มันเป็นอะไรนะครับทำไม BABYDOGE มันถึงถึงถูกปั่นราคาทำไม FLOKI ถึงถูกปั่นราคา ชิบะมีการปั่นนิดหน่อยทำไมปั่นไปไม่ไปได้แค่พันห้ารอชิบะเรียมขั้นตอน beta หรือเปล่า ผมก็ต้องตอบนะว่าใช่ นะครับ ก็มีหลายคำถามก็เข้ามามาก เอาทีละประเด็นก่อนละกันนะครับ ในช่วงนี้ คำถามที่โดนมากที่สุดคือ ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะเข้าเนี่ย นะครับ ทันไหม ผมบอกว่าทัน นะครับ แต่คุณอาจจะไม่ได้เห็นราคาที่คุณจะ รวยแบบสุดๆแล้ว นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมผมซื้อตั้งแต่เหรียญน่ะที่มา เอฟ ที เอ็กซ์ มัน collapse นะครับ ช่วงที่ เอฟ ที เอ็กซ์ มีปัญหาเนี่ยเดือนพฤศจิกายนน่ะ ตอนนั้นราคาย่อ Bitcoin ไป หมื่นห้าพัน ผมนั่งไล่ซื้อเหรียญมีหมดเลยนะครับ แล้วผมรู้แล้วว่ามันจะขึ้นมา รวมถึงในช่วงปลายปีนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับ ELON มัสก์อย่างมาก และต้นเดือนมกราคมด้วยนะครับ พอหลังปีใหม่ ข่าวเรื่องเกี่ยวกับเทสลาสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับ ELON มัสก์สิ้นลายแล้วนะครับ หุ้นของเทสลาร่วงอย่างหนัก นะครับ เราก็มีข่าวบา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 นะครับ ออกมา ออกมาให้เราดูนะครับ ออกมาให้เราได้ยิน คนหลายคนก็ขำนะครับ บอกโอ้ย ELON หมดไฟแล้วนะ หมดแรงที่จะกาวแล้ว แต่เอาเถอะ ELON เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกนะครับ มี มีเงินมากกว่าบางกองทุนในอเมริกาอีก นะครับ ฉะนั้นเขาจะสรรสร้างเขาจะกาวตัวไหนเนี่ย มันเป็นเรื่องของเขาเลย นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ก็คือว่า เหรียญน่ะที่อยู่ในเครือจักรวาลของเขาเนี่ย ทั้งดอททั้งชีบะทั้ง ELON ทั้ง FLOKI ทั้ง BABYDOGE เนี่ย มันขึ้นมาอยู่ณราคาหนึ่ง แต่มันยังไม่ทะลุ all time high นะครับ ซึ่ง all time high ของมันจริงๆ แต่ละตัวเนี่ยก็สูงอยู่นะ อย่าง FLOKI เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ที่ ศูนย์สาม ตัว แล้วก็ BABYDOGE อยู่ที่ประมาณ หกพัน ศูนย์แปด ตัวนะครับ ELON อยู่ที่ ศูนย์ห้า ตัวตอนนี้มาได้ สี่พัน ศูนย์หก ตัวนะครับ แล้วก็ตัวของชิบะก็คือ แปดพัน ที่ ศูนย์สี่ ตัว นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่า ราคาเนี่ยมันยังไม่ไปไหน ถ้าถามว่าคุณจะซื้อตอนนี้ได้หรือเปล่า บอกเลยนะครับ จัดการเลย จัดเลยนะครับ สักนิดหน่อยนะ ยังทันนะครับ ไม่ช้าเกินไป นะครับ แต่ก็ ก็สามารถซื้อได้นะครับ เพราะ Bitcoin มาราคาแค่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนตัวผมอะ่ะ ผมก็รอ Bitcoin ราคาสูงๆไปก่อน ผมก็คิดว่าไอ้พวกเหรียญกลุ่มพวกเหรียญมีมพวกนี้ก็จะถูกปั่นขึ้นไปอีกนะครับ ตาม มูลค่าหรือ Market Cap ของ Bitcoin ที่จะขยายขึ้นในอนาคต นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่าปีนี้ เหรียญไหนจะถูกหวยนะครับ ซึ่งผมต้องตอบนะ ว่าไม่ใช่ชีบะกับ Dogecoin แน่ นะครับ แต่อาจจะเป็นเหรียญที่เป็นตัวย่อย นะครับ เพราะว่าอ่า Dogecoin เนี่ยนะครับ ขึ้น ตอน Bitcoin ขึ้นถึง ห้าหมื่น คือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ยขึ้นได้ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ดอล ตอนนั้นก็เป็นเหรียญอ่า Saturday Night Live นะครับ ที่ ELON มัสก์ออกรายการตลกแล้วราคาก็ร่วงลง นะครับ เพราะคนพวกวาฬรายใหญ่ๆเข้าไปเล่น ชิบะกันเยอะนะครับ อย่างคุณจิมคาร์เมอร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เปลี่ยนมาเล่นชิบะ ฉะนั้นในช่วงนี้ ถือว่าคุณยังเข้าได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าเข้าแล้วรวยที่สุดไหม ไม่ นะครับ ผมต้องใช้คำว่ารวยที่สุดนะ แล้วก็จับกำไรได้มากที่สุด ถามว่าไม่นะครับ เพราะว่าบางเหรียญอย่างอย่าง Baby Doge เนี่ย มันเคยไปถึง หกพัน แล้ว เราไม่รู้ว่าถ้า Baby Doge เนี่ย เกิน หกพัน มันจะไปได้หรือเปล่า เพราะอุปทานมันยังเยอะอยู่ นะครับ ส่วน ELON กับ FLOKI ยังไกลอยู่นะครับ ยังไกลศูนย์ ศูนย์หนึ่งหลักเลย แต่ชิบะเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะเล่น คือคุณยังเก็บทันอยู่ แล้วก็เก็บได้ยาวด้วย นะครับ เพราะชิบะเนี่ย ผมเชื่อว่าในปีนี้ ถ้า บี ที ซี ไม่ได้แรง นะครับ หรือ Ethereum ไม่ได้แรง ชิบะก็จะไปได้เท่านั้นแหละ ตามที่วานกดเอาไว้อยู่นะครับ เพราะชิบะวันนี้ ก็ได้ขึ้นใน สองวันที่แล้วเนี่ย ได้ขึ้นในวาน alert เป็นที่เรียบร้อย แล้วชิบะก็ราคาค่อยๆ ขยับขึ้นขยับขึ้น นะครับ ตอนนี้ ยังไม่ตกรถ ยังอยู่ต้นๆของรถเลย นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ราคาแบบก้นหลุมแล้ว หมดเวลาราคาก้นหลุม นะครับ ตอนนี้เหลือแต่ณตอนนี้ที่ผมทำคือ บี ที ซี ย่อ คุณมีโอกาสซื้อก็คือซื้อ อย่าไปซื้อตอนโหราคามันไปนะครับ วันนี้มีหลายท่านในกลุ่มนะ เข้ามานั่งคุยกับผมนะครับ แล้วก็คุยกันในกลุ่มนะครับ บอกเอ้ย อือหือ BABYDOGE นะ อื้อหือ ราคาเนี่ย มันต้องสูญหายสองตัวแน่ อย่า อย่าพึ่งนะครับ เรายังไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่ามันไม่ได้เล่นเหรียญเดียวอะนะครับ ไม่ได้เล่นเหรียญ Baby Doge เหรียญเดียว มันจะสลับ Baby Doge กับ FLOKI กับ ELON บ้างก็ได้นะครับ ซึ่ง อ่า ตอนนี้นะครับ ที่ราคา สองพันห้าร้อย สองพัน ต้นๆเนี่ย คือจุดที่คุณจะเข้าได้อาจจะได้ถูกที่สุดแล้ว ผมไม่รู้นะว่ามันจะลงไปอีกหรือเปล่านะครับ แต่ราคาอาจจะได้ถูกที่สุดแล้ว ถ้า Bitcoin เริ่มเขียวและไปต่อเนี่ย คุณจะไม่มีโอกาสได้เก็บแล้ว นะครับ เพราะว่า BABYDOGE เนี่ยน่าจะมีการปรับราคาขึ้นเรื่อยๆตาม ตามมูลค่าของมันนะครับ เพราะว่า เพราะว่า BABYDOGE เนี่ย ตอน Bitcoin อยู่ประมาณสัก สามหมื่น สองหมื่นห้าพัน สี่หมื่น เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับ ที่ ศูนย์จุดแปด ตัวเงินสกุลดอลลาร์ นะครับ โดยทั่วไปวันนี้นะครับ ทำไมราคาของ BABYDOGE ถึงขึ้นนะครับ เนื่องจากกับป๋า ELON นะครับ ก็ชนะคดีกับกลต.นะครับ เพราะตอนนั้นไปโพสต์บน Twitter ว่าจะเข้ามาปั่น เหมือนกับหุ้นเทสลานะครับ เพราะเทสลาเนี่ยหุ้นมันต่ำแล้ว แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแกจะ จะเอาหุ้นเทสลาเนี่ยออกจาก ไอ เขาเรียกว่า ตลาดหุ้นนะครับทั่วไปนะครับ แล้วแกบอกแกจะเข้ามาซื้อหุ้นเทสลานะครับ เพื่อจะปั่นราคาขึ้นไป ก็เลยกลายเป็นคดีความกันนะครับ แล้วก็ ค่าเสียหายเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่ง เป็นมูลค่าที่เยอะ เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ทำไมช่วงนี้เหรียญมีมถึง ถึงมีการปั่นกัน มีการกาวกัน แต่ส่วนหนึ่งนะครับ การปั่นการกาวเนี่ย มันถึงรอบมันแล้วแหละนะครับ เพราะ บี ที ซี ไประดับหนึ่งแล้ว มันก็ต้องไต่จากก้นหลุมมาที่ราคาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็เห็นแล้วว่า วันนี้นะครับ เนื่องจาก ELON เนี่ยแหละนะครับ ก็เป็นตัวจุดชนวนนะ นะครับ ไม่มากก็น้อย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีหลักฐานอะไร แต่ส่วนใหญ่ ถ้า ELON จะมากาวเรื่องของ Dogecoin เมื่อไหร่ อย่างน้อย FLOKI แล้วก็เหรียญ ELON นะครับ แล้วก็เหรียญ อ่า BABYDOGE จะโดนกาว โดยทั่วไปตามสถิติทั่วไปทุกครั้งเป็นอย่างนี้หมดนะครับ เมื่อไหร่ที่แกมีการกาว Dogecoin หนักๆ แล้วการกาวเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็มีเหตุผล พอนะครับ แล้วก็น่าเซอร์ไพรส์เนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเหรียญมีมก็จะระเบิดราคาที่อยู่ใน Universe ของ ELON นั่นเอง เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็มีกลุ่มพวกเหรียญมีมต่างๆ ก็ ลองทัก ลองหาใต้คลิปนี้ละกันนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ว่าให้ และสำหรับนี้นะครับ ผมหวังว่า Meme Coin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate dot io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate dot io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำกระดาน Gate dot io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่มที่ดีกว่ากระดานหลายกระดานชั้นนำ ฉะนั้น Gate dot io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate dot io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate dot io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate dot io